คนดีสไตล์ อันนี้คือเหตุการณ์ของวันที่2ของเรานะคะทุกคน เป็นไงล่ะคะ จะมากางเต็นท์หน้าฝน เป็นไงคะ
ไม่เอาอีกแล้ว
<laughs> หัวใจของการกางเต็นท์คืออะไรคะ
อุปสรรคค่ะ น้ำเมยบอกค่ะ
เมื่อไหร่ที่เราเจออุปสรรคแสดงว่า ว้าว ตื่นเต้นจัง เราจะแก้ปัญหากันยังไงดีนะ ตอนนี้นะคะ การแก้ปัญหาของเราก็คือเป็นผู้หญิงก็นั่งเฉยๆ ให้ผู้ชายคนเดียวในกลุ่มนะคะทำอาหารทำครัว เก็บของ เพราะว่าถ้าเราช่วยเขาไปมากกว่านี้ใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้ทุกอย่างมันง่ายดายเกินไป แล้วมันจะไม่เรียกว่าอุปสรรคทุกคน เพราะฉะนั้นก็เนี่ยค่ะ ปล่อยให้คนที่เขาอยากทำก็ได้ทำกันไป แล้วก็นั่งรอเฉยๆนะคะทุกคนคนดี ฮัลโหล คนดีจะนั่งรอเฉยๆหรือว่าคนดีจะช่วยโอมทำอาหารคะ
ช่วยโอมค่ะ
อ๋อ แล้วอุปสรรคของคนดีวันนี้คืออะไรคะ ไม่มีอุปสรรคเลย ชีวิตราบรื่น
อุปสรรคของ
ไม่อยากพูด
ก็คือ อุปสรรคก็คือเมยค่ะ
ไม่อยากพูดเด็กดูเยอะ
อุปสรรคคือเมยเหรอเธอ
เปล่าเธอไม่เคยเป็นอุปสรรคของเขา
งั้นต่อไปนี้เธอไม่ต้องมากางเต็นท์อีกเลย
ไม่เธอคือความสุขของเขา
อ่ะปาวันนี้จะทำอะไรให้เขากินบ้าง
ไม่บอก แต่เดี๋ยวจะเล่นน้ำกลางสายฝน
เอา แต่ว่าต้องทำอาหารเสร็จก่อนหรือว่าจะเล่นน้ำก่อน
ตาม feel อะ
ตาม feel โอเค
จะไปเปลี่ยนเกงก่อน
งั้นวันนี้เขามีหน้าที่หลักอย่างเดิมเลยนะคะ ทุกคนก็คือเป็นคนเก็บภาพแล้วกันโอเคไหมหน้าที่เขาสำคัญมากๆละ อย่าใช้ก็ทำอะไรนะ ทำอะไรอยู่
แกะกุ้งที่เหลือจากเมื่อวาน
ไหนดูซิตัวใหญ่ไหม
ไม่สวยไม่สวย
ไหน แต่ใหญ่นะ ใหญ่เหมือนกันใช่
เหรอ แล้วก็มีไข่เจียวหมูสับด้วยกุ้งเนี่ยจะทำผัดกะเพราเพราะว่าช่วงนี้แบบเหมือนบ้ากะเพราอ่ะกินทุกวันเลยอ่ะกินเป็น
กินจัง จริงๆมันคืออาหารโปรดเธอเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่กินติดต่อกันมาเป็นเดือนเดือนแล้วอ่ะกิน
กินจนน่าจะเป็นกะเพราอยู่แล้วเนี่ย
แล้วจะบอกว่ากำลังหุงข้าวแต่ว่าหุงข้าวแบบเช็ดน้ำสมัยก่อนอ่ะเอา
ต้องโชว์แล้วแหละ อะไรอะคะ
น้ำ
เอาน้ำมาทำอะไรอะคะ
ต้มมาม่าค่ะดูสีน้ำด้วยน่ากินค่ะ
อ๋อต้มมาม่า
มือพ่อครัวค่ะ
<laughs> พ่อครัวคะ
ครับ
ทำเมนูอะไรบ้างวันนี้
กะเพรากุ้งครับไข่เจียวหมูสับทอดแน่
เออ
มีเต้าหู้ทอดปะ
ทอดครับผมเต้าหู้ทอด
คือต้องบอกทุกคนก่อนว่าที่เราจะต้องแบบย้ายห้องครัวมาอยู่ในเนี้ยเพราะว่าฝนมันตกไงแล้วกลายเป็นว่าโซนนี้เลยเป็นโซนห้องครัวหมดเลยทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทานข้าวกันตรงนี้นะคะ
ฝนมันตก การกางเต็นท์หน้าฝนไม่ใช่เรื่องน่ากลัวถ้าเราเตรียมตัวดีๆอ่ะแล้วมันก็ดีด้วยสนุกอากาศเย็นสบายไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอ่ะถ้าอุปกรณ์เราแบบพร้อมอ่ะเนาะโอมเนาะ
ใช่
อย่างเมื่อคืนอย่างเงี้ยฝนตกก็มีอุปสรรคกับเต็นท์อื่นเหมือนกันบางเต็นท์ก็ไม่กันน้ำหรือว่าเก่าแล้วแล้วเต็นท์รั่วอะไรอย่างเงี้ยแต่เต็นท์เรานี่คือแบบเราโชคดีมากอะที่เรามีโอมอะ คือถ้าไม่มีโอมนี่คือแบบโอ้โห แย่แย่
มันเป็นเต็นท์ของเกชัวนะคะทุกคน แล้วเต็นท์ของยี่ห้อเนี้ยเขาแบบ confirm เขาเคลมมาว่ากันน้ำ
จะน้ำจะ
กันฝน พายุ
ทุกอย่าง
กันหนาวอะไรเงี้ยแล้วผลสุดท้ายก็คือกันน้ำแบบ100%จริงๆนะทุกคนน้ำไม่เข้าเลย
นอนเย็นสบาย
ก็อย่าลืมว่าถ้าจะมาสายกางเต็นท์นะคะ ทุกคนหัวใจของการกางเต็นท์คือ อุปสรรค ถ้าเราไม่เจออุปสรรคแสดงว่าเรามาไม่ถึงเต็นท์
เพราะงี้แหละการที่เราต้องไปกางเต็นท์ทุกที่อะเนาะมันก็จะมีแบบประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็จะมีอุปสรรคใหม่ๆ ให้เราเจอเสมอ ถ้าเราแบบไม่เคยเจออุปสรรคเลยอะกางเต็นท์มันก็ไม่สนุก
แล้วมันถือว่าได้เป็นการเอาตัวรอดด้วยนะ ว่าสถานการณ์ตรงเนี้ยต่อหน้าตรงเนี้ยเราจะตัดสินใจยังไงทำยังไงดีอะไรเงี้ยโอเค เก่งนะเนี่ยอ๋อเนี่ยเขาเก่งนะเนี่ยอ๋อ ไหน อย่างนี้เหรอคือเรียกว่าการแบบเช็ดน้ำข้าวเหรอ
เนี่ยมันจะมีรู ให้ค่อยๆเอาน้ำออก
น้ำดูน้อยจัง
มันออกช้าเพราะว่า ข้าวมันเยอะ
ใครสอนเนี่ย
ยายสม
อ๋อยายสมสอน
ยายสมดูต้องภูมิใจ
โอ้ยเป็น my hero อ่ะเป็น my hero ทุกทริปเลย ทุกทริปด้วย ต้องให้ทิปแล้ว เอาเท่าไหร่คะอ่ะเลขบัญชีขึ้น ขอบคุณทุกคนก่อนเร็วที่ให้
ขอบคุณทุก
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราต้องหุงข้าวแบบเช็ดน้ำเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อมา
ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่สนับสนุนคลิปนี้ แซนดี้ไม่ต้องเป็นห่วงพี่เมย์กับพี่ปางนะ อยู่ที่นี่พี่เมย์กับพี่ปางมีแบบองคารักษ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองเต็นท์ของเราอยู่ หมาที่นี่เขาแบบค่อนข้างคุณหนูนะคะ พื้นหญ้าอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยเดินเขาขยะแขยง เขาต้องเดินพื้นปูน ดูนะว่าเชื่องแค่ไหนตาลมาตาลหาเมย์เร็ว ตาลไม่ใช่ตาลดิตาลหาเมย์เร็วมา มาฉี่เร็วมาอ๋อ อ๋อ โอ้มันเล่นกล้องมันเล่นกล้อง ฝนก็ยังตกอย่างต่อเนื่องนะคะทุกคน หน้าที่เก็บภาพของเราก็ต้อง ยังคงทำต่อไปนะคะ <laughs> วันนี้มี กี่กลุ่ม มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเราบ้างนะคะ ทุกคนดูเลยดูเอานะคะ อันนี้เป็นคืนที่ 2 ของเราแล้ว แต่ว่าคืนแรกก็จะอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปตามย้อนดูได้นะคะ ในคืนแรกอะเราจบกันด้วยตอนสุดท้ายเรากินข้าวเป็นดินเนอร์ตอนกลางคืนเนาะแล้วก็จบคลิปกันแบบนั้นเลย แต่จะบอกว่าในคืนแรกอะตอนกลางคืนก็คือฝนตกหนักมาก แรงมาก แรงมากๆ ได้ทดลองการนอนเต็นท์กับการฝนตกเป็นครั้งแรกเลย แล้วก็แบบเช็คเต็นท์ด้วยว่าเต็นท์เอาอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ดีคือยังไม่มีลมแรงมาก แล้วก็ไม่ได้มีพายุแรงขนาดนั้น เพราะว่าเรา ไม่ได้แบบมากางเต็นท์บนเขาหรือสถานที่ที่สูงอะไรขนาดนั้น อันนี้เราคืออยู่ในจังหวัดนครนายกนะคะทุกคน อยากจะเก็บภาพให้ดูแต่ก็มันมืดมากทุกอย่างมืดพอ ฟ้ามืดทุกอย่างก็มืด เพราะเหมือนกับเราเข้าใกล้ธรรมชาติ ไอ้พวกแสงไฟอะไรก็จะมีตามแค่ห้องน้ำ ห้องน้ำก็อยู่จุดนี้นี่ เห็นห้องน้ำไหม วันแรกอะเรากางกันตรงนู้นตรงใกล้ๆกับทางลงเล่นน้ำที่ตรงนั้นเลยตรงลำธารเลยนะคะทุกคน แต่ว่าพอวันที่2ก็คือวันเนี้ยเราย้ายกันมากางตรงที่ที่มันใกล้ห้องน้ำมากขึ้น จะได้สะดวกสบายในการเดินเข้าห้องน้ำได้ง่ายขึ้น เพราะว่าพอมืดปุ๊บเนี่ยระยะทางอะไรต่างๆที่เราเห็นมองกันตอนสว่างๆเนี่ยพอตอนมืดปุ๊บอะมันก็ดูแบบไกลขึ้นกว่าเดิมอีกเท่านึงเลย เราก็เลยย้ายเต็นท์ดีกว่านะคะ แต่ก็ทำใจไว้แล้วแหละว่าฝนก็คงตกทั้ง2วันที่เรามากางเต็นท์แล้ว ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะคะทุกคน เมนูใกล้เสร็จแล้วครับ ไหนเมนูใกล้เสร็จยังครับ
อยากเล่นน้ำแล้ว
จะมืดแล้ว ถ้าจะเล่นน้ำต้องรีบแล้ว
โอเค
แต่ว่าน้ำไหลเชี่ยวอยู่นะดี
หรอ
ใช่แล้วก็ แอบขุ่นๆ เพราะว่าฝนตกทั้งวันไง ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม ไข่เจียวเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วแอบไว้อยู่
อ๋อ นี่เมนูอาหารของเราเสร็จแล้ว พร้อมกินไหมคะ
พร้อมมากค่ะ
มืดแล้วอ่ะ พี่โอมช่วยด้วยครับมืดแล้วหิวยังครับ
พ่อเขือพ่อเขือ
มากไหมครับ เดี๋ยวต้องกินกันก่อนแล้วทุกคนอาจจะไม่สะดวกถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าแบบทุกอย่างมันเฉอะแฉะเย่
โอ้สว่างแล้ว
ไฟมาแล้วสว่างขึ้นเยอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปทานกันก่อนนะคะทุกคน เฮ้
แบตหมดพอดี
คนดีสไตล์